โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนนี้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่จะต้องมีนะครับ ในจุดที่เราจะติดตั้งชุด control นะครับ ก็คือ จุดที่เราจะยึดตู้ control นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ ตู้ control นะครับ ที่ให้มาในชุดนี้นะครับ เราก็จะทำการ เดี๋ยวเรามาติดตั้งตู้ control ก่อนนะครับ เราก็แกะพลาสติกออกนะครับ แกะตัวซีลออก อันนี้ก็จะเป็น ภายในตู้ control นะครับ จะสังเกตว่านะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีรูนะครับ มีรูเอาไว้ยึดน็อตนะครับ ทั้งหมดผมให้ไปก็คือ6รูนะครับ1 2 3 4 5 6รูนะครับ จะยึด4รูนะครับ หรือว่าจะยึด2รูตรงกลางก็ได้นะครับ เราก็เอามา mark ไว้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว ชุดนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะยึดให้ดูแค่2รูนะครับ ให้ดูแค่2รูนะครับก็เดี๋ยวตอนติดตั้งจริงนะครับ แต่ละคนก็ เอาไปให้ช่างยึดนะครับ หรือว่าจะยึดเองตามหน้างานได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้อง mark ก่อนนะครับ ต้อง mark รูก่อน หรือเราจะกะเอาก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะยึดให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะให้ช่างนะครับเป็นคนติดตั้งให้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ ตำแหน่งที่จะยึดตู้ control นะครับ ตอนนี้แกะได้เดี๋ยวเขาไปตัดออกไม่เป็นไร ครับเราก็จะได้ตำแหน่งตู้ control ประมาณนี้ หน้างานจริงๆตรงไหนอาจจะติดเนี่ยก็เราก็ไปดูกันเอานะครับ ต่อมาครับตัวมอเตอร์มาดูด้านนี้ครับ ตัวมอเตอร์นะครับที่ให้ไปนะครับ ก็จะต้องทำการยึดน็อตนะครับ2ตัวฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ทำแท่นยึดมอเตอร์ให้ดีนะครับ อาจจะเป็นเหล็กก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้คงทนครับ หลังจากนั้นนะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็น ตัว pressure switch นะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ ที่จะติดตั้งเข้าไปนะครับ ที่ให้ไปนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ pressure switch นะครับ ที่ให้ไปนะครับ สายตัวนี้น่าจะเป็นสายปลั๊กนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะต้องมีปลั๊ก2ตัวนะครับ คือ ปลั๊กตัวที่1นะครับ เป็นปลั๊กที่ ใช้กับตู้ control ครับ คือปลั๊กตัวนี้นะครับ กับตู้ control แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นปลั๊กที่ ควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยใช้ pressure switch ตัวนี้นะครับ เป็นตัว สั่งงานนะครับให้ pressure เวลาแรงดันตกนะครับ เวลาเปิดน้ำตัวปั๊มก็จะทำงานนะครับ เราก็เอาตัวนี้ครับประกอบติดตั้งเข้าไปนะครับ ต่อตรงเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันให้แน่นนะครับ ตรงนี้ก็ พยายามพันให้แน่นนะครับ เพราะว่าจุดแต่ละจุดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพันไม่แน่นเนี่ย มันจะทำให้ น้ำรั่วออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่เข้าไปครับ เวลาเราใส่นะครับ ถ้าเกิดว่า ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่แน่นนะครับ ให้ถอดออกมาพันเกลียวใหม่นะครับ อันนี้ก็ ทางช่างที่ ติดตั้งครับจะเป็น คนเช็ค คนเช็คตัวเกลียวครับว่า แน่นหรือไม่แน่นนะครับ อันนี้ตัว pressure switch นี่ก็ติดตั้งไม่ยากครับนะ หมุนเข้าไปนะครับ ให้หน้าของนะครับ ตัวนี้นะครับหันมาทางด้านเรานะครับ ตัวนี้นะเพราะเดี๋ยวจะต้องเข้าสายมอเตอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เรายึดมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการต่อสายนะครับ เราจะถอดฝานี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาเราต่อเนาะ1212นี่จะเป็นสายเข้ามอเตอร์นะครับ แล้วก็3เนี่ยเป็นสายกาว ให้ดูตรงที่แผ่นตัวนี้นะครับ4เป็นกาวนะครับ แล้วก็5 6ได้เป็น ลายกาวนิวตันที่จะมาเข้า ตัวกล่องนะครับ อันนี้คือลายนิวตันนะอันนี้เป็นปลั๊กเนี่ยผมต่อไว้แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมัน คือตัวนี้นะครับต่อไว้แล้วนะ ก็จะเหลือสายมอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็จะเหลือ UV นะครับ UV แล้วก็สายกาว อันนี้ก็ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าช่างที่ เราให้ช่างเขา มาตอกเนี่ย มาติดตั้งให้นะครับ บางหลายคนอาจจะไม่ชำนาญ เพราะว่าไม่ได้เป็นช่างนะครับ ก็ ช่างเขาจะมีความรู้ของเขาอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ อันนี้ก็ไม่ได้ต่อยากอะไรครับ สายกาวก็จะเป็นสายสีเหลืองเขียวนะครับ ก็เอาเหลืองเขียว ใส่ตรงไปช่องที่มีเครื่องหมายกราวนะครับ แล้วก็ ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็เอา ส่วนสีน้ำเงินกับน้ำตาลเนี่ยสลับกันยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟบ้าน เป็นไฟกระแสสลับครับ กลับสายกันได้นะครับ ไม่เหมือน ไฟที่เป็นไฟจากแบตเตอรี่อันนั้นกลับขั้วไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช็อต ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ล็อกสายให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดว่าสายมันหลวมนะเกิดจากการมันจะทำให้เกิดการอาร์ค ของหน้าสัมผัสได้นะครับทำให้ ขั้วมันไหม้ครับ เพราะนั้นต้องขันให้แน่น อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคงงานแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นช่างเนี่ยก็คงจะให้ช่างติดตั้งให้นะครับ พอแน่นแล้วก็ปิดฝาครับ ก็ ต้องใส่ตัวล็อกสายก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝา ก็ปิดให้แน่นนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้า โอเคครับก็ เราก็จะได้ปลั๊กตัวนี้นะครับเอาไปเสียบปลั๊กตัวนี้ครับจะเสียบไว้ตลอดเวลานะครับไม่มีการดึงออกนะครับนอกจากการ ซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับเมื่อเรานะครับได้ต่อมอเตอร์แล้วนะครับต่อนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการต่อน้ำเข้านะครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวหยุดลองเช็ควิดีโอกัน หลังจากประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปก็คือ เราก็จะมาใส่ นะครับ ตัว ท่อน้ำดูดนะครับ ทางท่อน้ำเข้านะครับ อันนี้ก็ผมจะจำลองให้ดูนะครับอันนี้เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการ demo นะครับ งานจริงก็ขึ้นอยู่กับหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวท่อที่จะเข้าไปนะก็คือใช้ท่อขนาด1นิ้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับก็การประกอบก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับ ต้องการที่จะใส่กรองนะครับ กรองน้ำเข้าก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับว่า ตัว กรองตรงนี้จะเป็นลักษณะไหนใส่ยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับเราก็มาใส่ ท่อน้ำเข้ากันเลยนะครับ ตัวด้านล่างนะครับก็จะเป็นฟุตวาล์วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท่อน้ำกันน้ำไหลกลับนะครับแล้วก็จะเป็นตัวดูดน้ำขึ้นนะครับตัวนี้นะครับจะมีตัวกรอง แต่ว่าก็จะเป็นรูค่อนข้างใหญ่นะครับเราสามารถใส่กรองละเอียดได้มากกว่านี้นะครับ โอเคครับก็มาดูกันอันนี้ผมจะประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องใส่ ในเรื่องของ ท่อเข้าไปก่อนนะครับ เทปพันเกลียวนะครับ การประกอบก็ประกอบแบบทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้จะต้องแน่นนะครับ โอเคนะครับ ตัวกรองน้ำนะครับขาเข้าสามารถใส่แนว ตั้งก็ได้ครับแนวนอนก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อดูดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทากาวนะครับเอากาวมาทาก่อนเพราะว่า จะได้ นะถ้าเกิดตัวนี้ไม่แน่นนะครับเดี๋ยวอากาศเข้าน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ทากาวเข้าไปครับ นี่ก็คือฝั่งท่อน้ำเข้านะครับ อันนี้ผมต่อให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ ทางฝั่งท่อน้ำออกนะครับต้องต่ออะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นนะครับผมได้ประกอบไว้คร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับว่า มันทำงานแล้วก็ประกอบยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ จะอยู่ตรงนี้ ตรงชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด ที่จะต่อออกไปนะครับ ใช้งานนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ขึ้นมาจากมอเตอร์นะครับมอเตอร์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถใส่กรองนะครับเป็นกรองน้ำออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับว่ากรองน้ำออกเป็นลักษณะยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่อเมน1นิ้วจะวิ่งเข้ามานะครับ จ่ายให้กับ บอลวาล์ว3ชุดตัวนี้นะครับซึ่งแต่ละชุดเนี่ยนะครับ จะจ่ายน้ำออกไปเพื่อที่จะลดน้ำถั่วงอกชุดละ5โอ่งนะครับ ชุดละ5โอ่งเนาะชุดนี้มีทั้งหมด15โอ่งก็จะเป็น3ชุดนะครับ3ทางแยกออกไปชุดแรกนะครับก็จะต้องผ่านบอลวาล์วก่อนนะครับเผื่อว่าชุดนี้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ได้ปิดวาล์วนะครับเพื่อ maintenance ชุดนี้ ก่อนได้นะครับ หลังจาก maintenance เสร็จแล้วก็เปิดใช้งานตามปกตินะครับ ออกจากวาล์วนะครับออกจากวาล์วก็จะเป็นการใช้งานนะครับ การใช้งานที่ออกจากวาล์วไปนะครับ เราก็จะต่อเป็น3ทาง1นิ้วนะครับแล้วก็ลดเหลือครึ่งนิ้วตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปลง โอ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นลงโอ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ1โซนมี5โอ่งเพราะนั้นตรงนี้นะครับก็จะต้องมีทั้งหมดออกไปทั้งหมด นะครับ5นะครับ5วาล์วนะครับออกจาก3ทางจาก1นิ้วลดครึ่งนิ้วจะต้องใส่บอลวาล์วตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้หรี่เฉลี่ยให้5โอ่งที่ต่อจากนี้ไปนะครับ มันออกมาเท่ากัน นะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่บอลวาล์วนะครับ น้ำจะแรงไม่เท่ากันนะครับน้ำตรงช่วงต้นจะแรงกว่า น้ำตรงปลายนะครับก็จะแรงน้อยนะครับ ในส่วนของโอ่งสุดท้ายนะครับ ให้เราใช้ ข้อลดเป็นข้องอนะครับ1นิ้วนะครับออกครึ่งนิ้วแบบนี้ได้เลยนะครับโอ่งสุดท้ายนะเพราะว่าเราไม่ต่อไปใช้งานแล้ว โอ่งสุดท้าย ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็คือ ลงไปเลยนะครับ โอ่งสุดท้ายก็จะ ปุ๊บแล้วก็ลงไปที่โอ่งข้างล่างนี้เลยนะครับแต่เป็นข้องอแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับการต่อให้ต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ทั้ง3โซนจะต่อเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็คือมีบอลวาล์วครึ่งนิ้วเนี่ย5ตัวนะครับ ออกไปลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ การทำงานของแต่ละชุดนะครับจะไม่พร้อมกันนะครับคือจะทำงานสลับกัน ชุด1ทำงานแล้วหยุดนะครับชุดที่2ทำงานแล้วหยุดนะครับ